พระทัพพมัลลบุตรเถระ มารดาของท่านเป็นธิดาของกษัตริย์มัลละ แห่งเมืองอนุปิยะ นางได้เสียชีวิตลงในขณะที่ตั้งครรภ์ท่านอยู่ เมื่อนำศพไปเผาที่เชิงตะกอน ไฟได้เผาร่างกายของมารดาไปจนเกือบหมด แต่ด้วยบุญบารมีของทารก ท้องของมารดาแตกออก และทารกกระเด็นไปตกบนกองหญ้าคา หรือไม้ฟืนใกล้ๆ เชิงตะกอน โดยไม่ถูกไฟไหม้ ญาติญาติรีบนำทารกมาเลี้ยงดู และตั้งชื่อว่า ทัพพะ เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จมายังเมืองอนุปิยะ ทัพพะกุมารซึ่งขณะนั้นอายุเพียงเจ็ดขวบ ได้ขออนุญาตออกบวช ในขณะที่กำลังปลงผม ท่านได้เจริญกรรมฐานพิจารณาตจปัญชกะกรรมฐาน ทันทีที่ปลงผมเสร็จ ท่านก็บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ทันที พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาสี่และอภิญญาหก พระพุทธเจ้าทรงเล็งเห็นว่า แม้ท่านจะมีอายุเพียงเจ็ดขวบ แต่คุณธรรมและปัญญาของท่านเต็มเปี่ยมสมบูรณ์แล้ว จึงทรงอนุญาตให้ท่านอุปสมบทเป็นพระภิกษุได้เลย หลังจากบรรลุธรรม ท่านคิดว่าตนเองทำกิจส่วนตัวเสร็จสิ้นแล้ว จึงอยากบำเพ็ญประโยชน์แก่หมู่สงฆ์ ท่านจึงกราบทูลขอรับหน้าที่จากพระพุทธเจ้าสองประการคือ หนึ่ง จัดเสนาสนะหรือที่พักอาศัย ท่านมีความสามารถพิเศษในการจัดสรรที่พักให้ภิกษุ ที่มีอัธยาศัยตรงกันได้อยู่ด้วยกัน เพื่อความผาสุกในการปฏิบัติธรรม สอง จัดภัตตาหาร ท่านบริหารจัดการคิวการรับกิจนิมนต์และการฉันภัตตาหารของสงฆ์ได้อย่างทั่วถึงและยุติธรรม ความเที่ยงตรงของท่านทำให้เกิดเหตุการณ์สำคัญในหน้าประวัติศาสตร์พระวินัย มีภิกษุกลุ่มหนึ่ง ไม่พอใจอาหารและที่พักที่ท่านจัดให้ จึงผูกใจเจ็บ พระกลุ่มนี้ได้ว่าจ้างนางภิกษุณี ชื่อว่าเมตติยา ให้ใส่ร้ายพระทัพพมัลลบุตร ว่าข่มขืนนาง เมื่อเรื่องถึงพระพุทธเจ้า พระองค์ทรงสอบถามพระทัพพมัลลบุตร ท่านตอบด้วยสติมั่นคงว่า ตั้งแต่ข้าพระพุทธเจ้าเกิดมา แม้แต่ความฝันว่าได้เสพเมถุนธรรม ก็ไม่มีเลย ไม่จำต้องกล่าวถึงตอนตื่นอยู่ เมื่อความจริงถูกเปิดเผย นางเมตติยาถูกสึก และเหตุการณ์นี้เป็นที่มาของการบัญญัติสังฆาทิเศษ คืออาบัติหนักรองจากปาราชิก เกี่ยวกับการใส่ความภิกษุ ด้วยข้อหาปาราชิกที่ไม่มีมูล